อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อ
แม่ครู
โจ
นี้วันที่ สิบหกธันวาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะว่างหันก็ร่ำถวายร่ำบวงสรวงเรียบร้อยนะคะบัดนี้ก็เหลือแต่ขึ้นขันให้ปู่นะคะกับสำหรับ เอฟ ซี นะคะเพิ่นอยากร่วมนำนะคะเพิ่นเฮ็ดสร้างมหาเจดีย์นำเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะผู้ละเล็กละหน่อยนะคะที่เพิ่นได้ รวมมาเดี๋ยวเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ปู่เนาะค่ะมื้อวานแม่ครูก็ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าเรียบร้อย ยอดผ้าป่าอยู่ที่หนึ่งสองศูนย์หกเก้าศูนย์นะคะ
ครับผม
หนึ่งสองศูนย์หกเก้าศูนย์แล้วก็เขียนไว้พร้อม พร้อมกับ เลขที่แม่ครูคำนวณนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ได้หนึ่ง กับได้หกนะคะ ได้หนึ่งกับหกส่วนเสียจวนได้ศูนย์กับแปดนะคะศูนย์กับแปด
ครับ
จังพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าเคยเข้าบ่ของเสียจวนของแม่ครูเคยเข้าบ่จังสิพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูได้ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เจดีย์ก็บ่ทันแล้วนะคะต่อเติมหลายองค์พญานาคก็สร้างแล้วแล้วนะคะสององค์
ครับผม
สององค์แต่ว่าเป็นองค์ใหญ่จังซี่นะคะ
ครับผม
แล้วก็องครักษ์เพิ่นบัดนี้สี่สี่ทิศบัดนี้มื้อ
สีทองยางงามครับผม
ค่ะเมื่อวานแม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายนี่ล่ะสร้างนี่ล่ะแล้วก็ทั้งในองค์พระประธาน
ครับผม
แล้วบัดนี้ปู่ก็อยากให้พ่อหำหรือแม่ประไพจังซี่นะมื้อวานนี้แล้วก็เว้าคือแม่เพิ่นให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะปู่เพิ่นเราก็บอกว่าให้หำเนี่ยเป็นเจ้าภาพให้ได้บ่ว่าซั่นแต่ว่า
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ก็ร่วมได้คือกัน อธิษฐานจิตเอาเนาะค่ะอธิษฐานว่าเฮาอยากถวายเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างจังซี่นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ องค์ทางในนะคะทางในของมัน เจดีย์แต่ว่าก็หลายสิ่งหลายอย่างทั้งปูกระเบื้องนั่นล่ะค่ะ มันบ่ทันแล้วทั้งสิได้เททั้งด้านข้าง ให้ว่ายังยังเหลืออีกหลายเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็ถือว่าได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใกล้จะแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันแล้วนะคะ
ครับผม
จังได๋เฮาก็
นั่งนอนให้ทำนี้
พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะแล้วก็
เดี๋ยวจับสุดท้ายกันนะ
ฟังแล้วก็ฝันผู้ละคนก็ฝันเด้ฝันเห็นแม่ครูฝันเห็นปู่จังซี่นะคะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็ เสียเขาความฝันนำแดเนาะค่ะหาเที่ยอย่าตัดถิ่มเฮาก็เอาไว้จักหน่อยความฝันเพราะว่าบางเทื่อบางทีปู่อาจจะ
ครับ
อุตส่าห์ไปบอกในฝันหลายคนแล้วนะคะเป็นคุณสมศรีมา
ครับ
อยู่เมืองนอกมื้อวานมื้อเพิ่นก็มามื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าปู่นำไปบอกฮอดฮอดที่เพิ่นก็ได้เด้อละยิ้ม
อ๋อครับ อื ม ว่าได้ถึกสี่แสนบางสิเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นได้เพิ่นได้บางคนก็ได้ปลดเปลื้องหนี้สินนั่นล่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับความเชื่อของเฮาเนาะค่ะแต่ว่าก็สินิมนต์ปู่มื้อนี้นะคะนิมนต์ให้ได้ฟังเสียงปู่ค่ะก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะปู่เพิ่นก็บ่ให้ลูกหลานงมงายนะคะแต่ว่าเฮาก็บ่เชื่อแต่ว่า
ครับผม
บ่เชื่อแต่ว่าเฮาอย่าอย่าลบหลู่จังซี่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นอีหลีนะคะเพราะว่าด้วยความเชื่อของแม่ครูนะคะความเชื่อและความศรัทธาที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างอยู่คู่มือก็ย้อนความเชื่อและศรัทธาและมีทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูได้เฮ็ดขึ้นมาจังซี่ก็ด้วย
ครับผม
ด้วยเพิ่นเอิ้นว่า ทิปหรือว่าทิปของทิปจังซี่นะคะคือคือทุกสิ่งทุกอย่างเฮาได้มาโดยแบบว่าการเสี่ยงโชคก็ว่าได้นะคะเสี่ยงโชคคือเฮาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย จะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือว่าเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวจังซี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็ได้รางวัลที่สี่คือแม่ย่นจังซี่เนาะค่ะ
ครับผม
แม่ย่นเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดแล้วก็เพิ่นก็ได้ตลอดนะคะ ทางเทียแล้วว่าไปหยิบได้ยินปู่ว่าว่าถ่ายตัวนี้เด้อไปหยิบลอตเตอรี่ก็ถือรางวัลที่สี่ซะจังซี่ค่ะ
ครับผม
ผู้ลางคนก็ได้รางวัลที่สองค่ะเพิ่นก็แจ้งมาทางแม่ครูเพิ่นว่าโอ้ยจะแม่นปู่ซอยค่ะว่าซั่นฝันเห็นแม่ครูฝันเห็นปู่ไปบอกว่าซั่นทางคนก็ซื้อบ้านเลขที่คันฝันเห็นแม่ครูจังซี่นะ
ครับผม
มันก็ได้นี่อันนี้แล้วแต่โชคไผมันเนาะ
ครับผม
ค่ะจังไดก็จังอ้ารอติดตามปู่เนาะค่ะแม่ครูเดี๋ยวสินิมนต์ปู่ให้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธะภะคะพุทธะพุทธังปุงปุงเจติติปัญจวาจโส สัพพะ เทวา ทุกพระองค์ เมียนจังว่าบ่แม่นจังว่าให้ปู่เด้อทุกคนนิมนต์นี้วันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ด จังได้ปู่ซอยดลบันดาล
เออฮะมาแล้วเด้อลืม
ครับปู่สาธุสาธุปู่
เออ บ่ได้เว้ายากดอกผู้ตาอืมบ่ได้เว้ายากคือผู้ลางคนดอกอืมผู้ลางคนว่ายากยากอยู่อืม
ครับปู่
อ้าวนิมนต์ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืมนิมนต์ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็นิมนต์ปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดอืมเลขที่เก้าเก้าแปดจำไว้อย่าลืม
ครับปู่
เออนิมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมนต์องค์ปู่องค์ย่าอืม เออ ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องเออได้ดูแลรักษารักษาลูกร้านบ้านเมืองให้อยู่ชุ่มกินเย็นเมื่อนี้เป็นวันที่สิบหกธันวาคมห้าหกเจ็ด เออเฮ็ดจังไงอีพอจะได้โชคได้รับได้โชคได้มันร่ำถวายพร้อมกับผลไม้เก้าอย่างเนาะบักเผาเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวีเออไร้สิ่งไร้อย่างที่ได้นำเออมาถวายพร้อมสักการะกราบไหว้เทพพระเทวาทุกพระองค์พร้อมกับพวงมาดอกมาไรอืมลูกหลานก็ได้ร่วมเพื่อร่วมสร้างน้ำเออด้วยบุญญาบารมีองค์ปู่คือพระขาวเลขที่เก้าเก้าเปิดเลขที่เก้าเก้าเปิดระยิ้ม
ครับปู่
เออผู้ใดมากกับคงจะเห็นเนาะวันที่เก้าเนาะ
ครับ
วันที่เก้าธันวาคมห้าหกเจ็ดอืมปู่คือพระขาวเออได้ทำกันอืม เวลาอืมคือเพิ่นกำหนดทุกปีทุกของรอบปีอืมก็คือได้เฮ็ดกราบไหว้อืมทักการะกราบไหว้อืมคุณครูบาอาจารย์ผูกคอต่อแขนให้เมื่อคู่อายุมันขวัญยืนให้เป็นร่มโพร่มชัยของลูกของร้าน เออในชาตินี้พบผู้มืออืมทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดขึ้นกับตัวเองคงจะบ่เชื่อ แต่ถึงถึงเมื่อคู่ได้พ่ายเฮ็ดพ่ายขังรู้นี่ก็เกิดขึ้นกับเจ้าของ แล้วก็ได้เฮ็ดได้ขังอืมวันเก่าเมืองเก่าก็คือวัดป่าวันมืดเนาะ
ครับปู่
วัดป่าวันมืดหรือฉายาปู่เททอง ตอนนี้กำลังเฮ็ดมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่มหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดอืมรุ่นสิบเก้ายอดถามว่าเร็วคิดไปยังยังไม่คิด แต่ทำยังไงจะสำเร็จจะเสร็จสิ้นไม่คู่ว่าต้องมีเงินได้พอคนเฮาคือเฮ็ดคือขังเว้าจะปากบ่ได้หรือไม่คู่ว่าผู้ขาขอเป็นตัวแทนให้ลูกหลานทั่วโลกอืมได้มีโอกาสได้มาหอยมาเขียนได้มาเฮ็ดมาสร้างอืมมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดบัตรตาระเนี่ยอืมก็เลยถามปู่คือพระขาวว่าถึงเวลาหรือยัง ถึงเวลาที่ลูกหลาน เออจะมีบุญญาธิการได้เคยได้ข่างไหมจะสำเร็จไหมมหาเจดีย์สิบเก้ายอดปู่คือพระขาวตอบว่า สร้างสำเร็จอืม
สาธุสาธุปู่
สร้างสำเร็จอืม รวมเพชรรวมสร้างมันบ่แพงดอกปู่คือพระขาวว่าขั้นคือเฮ็ดอีหลีอืม ออกกันเริ่มออกกัน
ครับปู่
คนละเท่าไรปู่คือพระขาวว่า บ่ได้ออกกันยากดอกงบประมาณก็บ่มากมายคือสิตายช่างถือเฮ็ดน่ะคือสิตายว่าซั่นแล้วว่า
ครับปู่
ช่างถือน่ะก็เอาในราคากันเองเรื่อง
ครับ
เออบ่น่าเรื่อนอืมบ่ได้ใจเสือผู้ดื้อ
ครับ
อืมบ่ได้ใช้ใจระกำหรืออืมโอ้ยพอบอกมันคือจะบอกของหน้าเนื้อใจเสือ เออแต่ว่าช่างเคยเป็นคน เออมีความยุติธรรมรู้เอาข่าวบ่แพงพ่อได้รู้ได้กินนี่แหละอีพ่อว่าซ้ำใครอีพ่อสิให้ผู้ขาเฮ็ดผู้ขาก็บ่ได้เอาแพงเอา ถือถือมาหากินหรือว่าซั่นอืมก็ได้คุยกับปู่ที่พวกเขาว่างบเฮาสิประมาณเท่าไหร่จังสิแล้วเสร็จ งวดนี้ประจำวันที่สิบหกท่านว่าท้องหาหกเจ็ดปู่ที่พวกเขาก็เลยบอกว่า สร้างคือ สิบเจ็ดบาท
สาธุสาธุปู่
อืม แค่สิบเจ็ดบาทคือกระโดดอืมมหาเจดีย์สร้างแค่
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทอืมก็เรียวก็เช็ดดอกว่าฉันว่าจะคือยิ้ม
ครับปู่
เออบาทนี้สิบเจ็ดบาทมันเร็วอีหลีติปู่ชื่อพระควัตตอบว่าเสร็จแท้แน่นอน ได้แท้แน่นอน ขั้นผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานอยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมกับแม่ครู่ ก็ให้แค่สิบเจ็ดนั่นแหละว่าท่านปู่ชื่อพระขาวเพิ่นอนุญาตจะเยี่ยม
ครับปู่
เช้ามาปู่ชื่อพระขาวงวดนี้ลูกหลานมันถึงมือเงินเฮ็ดมือเงินสร้างแต่นอนว่ามือเราเขาเลยให้ว่าท่านว่าเยี่ยม
ครับปู่
เขาก็เลยให้คนละสิบเจ็ดบาทไปเฮ็ดไปสร้าง ผู้ใดอยากได้นั่นน่ะไปเฮ็ดไปสร้างเอาว่าท่านเราว่าอืม บาทนี้ปู่ลือได้เยี่ยม เมื่อวานไปปรึกษากับปู่ลือไปวัดป่าบ้านมืดเนาะ
ครับ
ปู่คือพระขาวก็เรียกว่าก็คุยกับปู่ลือร่องเบิ้งไม่คู่สิเบิกได้พ่อปันไดงวดนี่ว่าซั่น ปู่ลือก็เรียกว่าโอ้ลูกสาวข่อยคักคักว่าซั่นว่าให้เบิกจังได้คือมือเงินเฮ็ดมือเงินข้างนะว่าก็คือระเยี่ยม
ครับปู่
เออปู่ลือก็ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างจึงไม่คู่ เออขั้นจังซั่นก็ลงมาเอาว่าซั่นพ่อคือ เปิดให้ว่าซั่นเปิดว่างบาดาลให้ว่าซั่นเยี่ยม
ครับปู่
เออผู้รังคนอย่างนี้โอ้เสียงว่างบาดาลคือว่าซั่นอืมมันว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสเรื่อง
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของ เออทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมองไม่เห็นเนาะ
ครับ
ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นผู้ปฏิบัติเท่านั้นอืมคือคนได้เรื่องงานเบิ้ง เออว่าสมควรไหมสมควรจะให้แม่ครูผู้พาสร้างไหม เออคือให้ได้เฮ็ดได้สร้างบ่ว่าซั่นว่าอืม เออปู่ลือก็เริ่มพิจารณาแล้วก็คุยกับปู่ชื่อพระขาวคุยกับปู่ตาแล้วล่ะอืม ปู่ลือก็เลยบอกว่าอืมขั้นคือเอาอีหลีไม่คู่ก็สิเบิกได้รู้ดอกว่าซั่นอืมลูกสาวคอยก็คือให้รู้ว่าซั่นสิให้ม่วงว่าซั่นอึม
สาธุสาธุปู่ ครับ
กูจักว่าปู่ลือให้ค่อยได้อึม
ให้เท่าไหร่ครับปู่
เอ้ยให้เมื่อคู่คือให้โพดให้เกินก็คือหักโพดหักเกินหักลูกก็อย่างเนาะอึม
ครับ
บ่มือไผ บ่หักลูกก็อึมเด้อบ่มือไผลูกชั่ว ปานใดก็หักลูกบ่ดี
ครับ
ปานใดพ่อแม่ก็หักอืมมันคือเป็น เดินเป็นหยัง งานน้ำหอมขอบของทางเป็นบ้าเป็นหยังพ่อแม่ก็หัก
ครับปู่
อืม นี่แหละคำว่าพ่อว่าแม่คำว่าลูกว่าเต่าเนาะ
ครับ
อืมไม่สิชั่วสิดีสิเร็วและย่ำผู้ใด ว่ามันชั่วปานใดพ่อแม่ก็ยังว่าลูกคือเก่านี่แหละ บางคนลูกกับบ่ฮู้จักกตัญญูต่อพ่อต่อแม่นะอืมพ่อแม่เฮ็ดน้ำคือตายขายงัวขายควายขายไร่ขายนา เออมาเพื่อไทยคอยคือวิลูกเต่าย่านลูกตึก คุกตึกแต่ร่างยืมเอออืมพอเมื่อเห็นน้ำเมื่อลูกเต่า ลูกเต่าก็คิดบ่ได้อืมก็คือปัจจุบันนี่แหละ เออปูชื่อพระค้าปูตาปูพุ่มปูบุคุมปูลือเป็นยังคือห่วงไม่คู่เป็นยังคือห่วงลูกหลาน เออทุกคน ที่ได้มีโอกาสมาร่วมสร้างอืมเพื่อยัง เพื่อจะให้มันสำเร็จอืมอย่าว่าเพิ่นบ่ห่วง ปู่ตา ปู่ชื่อพระขาวปู่ลือเพิ่นห่วงหมดทุกผู้ทุกคนเพียงแต่ว่า
สาธุสาธุปู่
ลูกหลานคือฟังความเพิ่นบ่ คือเฮ็ดใจบ่คือเอาใจใส่ซ้ำไหนเท่านั้นแหละยืม
ครับปู่
คนเฮามันบ่แม่นว่าการทำบุญอืมคือไม่คู่เพิ่นยังคือได้ส่วนนี้ ทำไมปู่ถึงลำเอียงบางคนเข้าใจผิดเรื่อง
ครับปู่
ปู่ลำเอียงรักแม่ครูแต่ไม่รักลูกหลานคนอื่นว่ากันว่ามือค้ำกระเทกเด็กดันเข้ามา พอก็ได้สิไขว่าจะ ว่าให้ฟังเริ่มเริ่ม
ครับปู่
ไม่ใช่พ่อรักแต่แม่ครู พ่อหักลูกหลานทั่วโลกแล้วลูกเด้อแต่การกระทำของแต่ละบุคคล มันไม่เหมือนกันความคิดก็แตกต่าง การสร้างก็แตกต่างจิตใจของมนุษย์ยากที่จะอย่างถึงบางคนก็เอารัดเอาเปรียบคนบางคนก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่ยอมเสียสละ แต่เป็นยังปู่จังได้ให้แม่ครู่มาเป็นตัวแทนหรือเป็นองค์นำหมู่พวกเพื่อนฝูงจำไว้ให้ดี มีจิตใจแบบไหนก็คือ อยากคิดอยากสร้างเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้เอาคุณเรื่องแม่ครู่ว่า เรียวกับคำได้ถือปูสั่งแม่ครู่ว่าเคยผิดสัญญา แล้วก็มีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็เลยเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ครูเหมือนความฝันเยี่ยมคือกันกับความฝัน เออการพนัน อย่าเล่นนะลูกเด้ออย่าเล่นการพนันอืมท่านคือได้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแค่นั้น เล่นให้มือสติก่อนเฮาจะมือสตั้งทุกคนต้องใช้สติและปัญญาอืมบ่แม่นว่าหลงรู้หลงโดดกูทุ่มอย่างเดียวจังไงก็ได้จะไม่คู่ยังได้กูก็ต้องได้ไม่แน่ บางคนทุ่มตัวบ่ถือกับบ่ได้เรื่อง
ครับปู่
แต่มันอยู่ที่บุญศีลทานบัดนี้ต้องแยกแยะบ่แม่นว่าเออให้แต่ผู้เดียวกูบ่ให้ดอกกูทุกคำหมาว่ากันว่านั่นคำปากคำเว้าคำกาความอิจฉา ริษยาในใจเกิดขึ้นแม่นบ่
ครับ
มันจะได้ส่วนนั้นยังไง เฮาต้องจิตใจใช้บริสุทธิ์นะลูกนะน้อมนำในสิ่งที่เพิ่งพาเฮ็ดพาสร้าง สำหรับแม่คู่ พ่อคือให้เบิกมือหนึ่งเด้อเยี่ยมเด้อฟังให้ดีเด้อ
สาธุสาธุปู่
พร้อมกับอีนางแตงโมอีนางนาชาขาเรือบ่เสียเออมันบ่สนใจมาหาพ่อเด้อว่าสิตักมันจักบาทค่ะเล็กน้อยขึ้นไม่รู้จักหน้าที่การงานคุณน่ะด่าออกเลยเรื่อง
จ้าปู่ <chuckles>
ครับ
พอบ่
ค่ะ
ปู่
ได้ย่านไผนะ
ครับ
เออไม่รู้จักหน้าที่การงานตัวเองอืมมือสำคัญกับบ่รู้จักมา งามมันจะขอพอขอแม่จะขอโชคขอราบขอโชคขอมันแต่การกระทำของเราอืมมันบ่ชัดเจนเข้าใจยังอืมอย่าว่าพอหายอย่าว่าพอเป็นกระทั่งอันนี้คือเหตุผลเข้าใจโอเคตามปกอืม
ครับปู่
พอโอเคโอเคคำว่าโอเคก็คือนี่แหละยืมบ่ได้เอามือเฮ็ดดอกคำว่าโอเคเนี่ยอืม
ค่ะปู่ <chuckles>
ลูกหลานมันสิตีร้ายกู
<laughs>
เนาะอืมนี่แหละที่พ่อบอกอืมทุกคนอยากได้แต่หน้าที่การงานทำได้เท่าไหร่หืมความอิจฉาตาร้อนของแต่ละบุคคลมันเกิดขึ้นอืมบางคนก็ตั้งใจบางคนก็บ่ตั้งใจอืมพ่อคือระบุให้เบิ่งอืมการทำงานคือกันตำแหน่งคนก็บ่คือกันอืมเป็นงั้นแม่ครูถึงได้ตำแหน่งนี้อืมก็เบิ่งเอาตัวอย่างเบิ่งเอาอืมว่าทำเท่าไหร่อืมทำเมื่อยทนเพื่อไผอดแต่รับครับแต่นอนเพื่องั้นอืมทุกสิ่งทุกอย่างแม่ครูทำเพื่อเอฟคือสายบุญทำเพื่อลูกหลานทำเพื่อพ่อทำเพื่อทุกคนเป็นงั้นพอจังถือว่าให้
ครับ